ตอนนี้เวลา 9:15 น.นะฮะก็ทริปนี้เป็นทริปปลายปีของผมนะฮะปลายปี 2563 นะครับ ก็ กำหนดการคร่าวๆนะก็จะไปเที่ยวจังหวัดน่าน เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะฮะแล้วก็เดินทางกลับเดี๋ยว ส่วน จะไปที่ไหนบ้างก็ติดตามรับชมกันนะฮะ สถานที่ต่างๆที่สวยๆนะฮะช่วงเทศกาล สิ้นปีปลายปีใหม่เนี้ยก็ มีเดินทางไปด้วยกัน สายซ้อนนะฮะแล้วก็ผมเป็นคนขับนะด้วยเจ้าแอฟริกาทวินนะฮะ โอเคแล้ว เจอกันครับผม พร้อม Let's go 95เต็มถัง โอเค28ก่อนออกเดินทางก็เช็คลมยาง นะฮะตรวจสภาพรถให้เรียบร้อย เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดน่านนะฮะ 95เต็มถังครับ ตอนนี้ก็แวะกินข้าวที่ปั๊มปตทนะ ที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ฮะก่อนถึงนครสวรรค์นะครับผมมีปั๊มปตทใหญ่อยู่ฝั่งทาง สำหรับเมนูวันนี้นะฮะตามนี้เลยนะฮะ แวะเติมพลังก่อน มีชาเขียวนมนะฮะแก้ง่วงได้นะฮะเป็นอย่างดี น่าจะทำบุญ ประเพณีฟาดข้าวหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
มาเดี๋ยวนี้นะครับเอา
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน วัดพระธาตุภูมินทร์ วัดพระธาตุแช่แห้ง อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ตอนนี้ก็มาถึงเมืองน่านแล้วนะในเวลา 6:10 นะครับผม เดี๋ยวเข้าที่พักก่อน นี่เลยเมืองน่านนะฮะเป็นเมืองที่สงบสุขนะ เมืองน่าอยู่ครับ มาถึงที่พักแล้วครับเฮือนข่วงน่าน มาถึงนะครับ ที่พักของเรานะฮะ นี่ โอเคเลย มากี่ทีก็พักที่นี่ประจำนะฮะ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยว ขับรถเที่ยวเมืองน่านกันแล้วก็หาอะไรกินกันนะครับ อุณหภูมิก็ไม่เย็นมากนะฮะอยู่ที่ 25 องศานะครับ ถือว่าไม่หนาว นี่คือบรรยากาศของเมืองน่านนะฮะในยามค่ำคืน โอ้ซ้ายมือนี่วัดอะไรฮะเนี่ย แสงสีสวยงามเลย ข้างหน้านี้วัดภูมินทร์นะครับขวามือนี่ฮะตรงหน้าเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นขอหาอะไรกินก่อนนะฮะ เพราะรู้สึกว่าหิวตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะวัดภูมินทร์ในยามค่ำคืนนะครับ โอ้โหสวยงามไม่หยอดเลย
ซอยตรงข้ามฝั่งเดียวกัน
ข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็น พวกตลาดแล้วนะครับผม ของกินนะฮะ โอ้คนเยอะเลยนะน่าจะมีอะไรกินเลยตรงนี้ คนเยอะ เราต้องจอดรถแล้วก็ เดินดูฮะ โอ้คนเยอะ ใช้ได้เลยนะฮะ ก็เป็นตลาดเล็กๆ
น่ากินไม่ค่อยเยอะ มันจะเป็นของ
ตรงนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองนะฮะของจังหวัดน่านนะครับผม ยกมือไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ไปเดินไปดูข้างหน้าเผื่อจะมีอะไรกิน ตรงนี้ตรงนี้มีตลาดอยู่เห็นฟู้ดแพนด้า นั่งเฝ้ารออยู่ตอนนั้น
ไกลจัง
เนี่ยเต็มเลย นี่ไงร้านเพียบเลยเนี่ยไข่หวานบ้านซูชิยังมีเลย โอ้วัวล้วนๆก็มี เหมือนกรุงเทพเลย ผัดไทย ปิดหรือยังไม่รู้เนี่ย เข้าไปดู ปิดหมดแล้วมั้งเนี่ย มาดูว่าเปิดอยู่หรือเปล่า ร้านปิดแล้วใช่ไหมครับ ครับ ปิดกี่โมงพี่ปกติ อ๋อนี่ 2 ทุ่มแล้วครับขอบคุณครับ ปิดแล้วเปล่าเดินมาดูอ่ะ
แต่สเต็ก
ไปดูไปสเต็กกินไหมล่ะ <laughs> อยากกินสเต็กอยู่มั้ยเหรอ
เริ่มต้น50 บาท
ไปดูสิไป
ใครมาอีกนี่ว่าคือ ทำรถเข็นตรงที่ตลาดที่นอน
ลองดูสิเผื่อมีส้มตำ นี่ไงนี่ นี่เข้าไปดูสิ หรือว่าร้านสเต็กอย่างเดียว สเต็กอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
เอ้ย มันก็ขี่ไปอีกที่ที่เราขี่ไปทางนั้นน่ะนะ ตอนนั้นที่เราขี่
เดี๋ยวกลับไม่ถูก
โอ๊ย เริ่มเปิด GPS ได้ไม่ถูกอะ
กลับไม่ถูก เดินเนี่ยหมดแล้วมั้งเนี่ย
อันนั้น ร้านอาหาร
แถวนี้ จริงๆแถวนี้แหละเป็นร้านโซนร้านอาหารเยอะแต่ว่าช่วงกลางวันไง
มันไม่ใช่
กลางคืนมันไม่ค่อยมีแล้ว
ทางนู้นเยอะ ทางนู้นอ่ะ ที่ไปอีกวนอีกรอบ
นั่นไงร้านอะไรวะเนี่ย
บ่อน้ำ
บ่อน้ำบัวบ่อน้ำเหรออะไร ไม่เห็นมีฟู้ดแพนด้าสักคน ลองเข้าไปดูในฟู้ดแพนด้าดิร้านอะไรชื่อร้านอะไร search GPS เดินดูไป
เรียนอะไรหนูไม่มีเน็ต
ร้านอาหารมั้งเนี่ย ร้านอะไรวะเนี่ย บ้านบ่อน้ำเหรอ เป็นร้านอาหารเนาะ ลองดูดิดูดิ อ๋อบ้านบ่อน้ำ อ๋อเป็นร้านอาหาร ไงไปดูไหมหรือว่าไง
ดูก็ดู
เอ้ยดูก็ดู
โอ้ยคนเยอะ
โอ้คนเยอะ
อะไรเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าคนเยอะ
โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่น่าจะมีหรอกมันเป็นไอ้ พวก ร้านอาหาร
อาหารพื้นเมืองเมืองน่าน
เออ มันไม่มีหรอก
คนเยอะอ่ะแออัดมากเลย อันตรายมากเลยเนี่ย นี่อาหารตามสั่งนี่
ใช่เหรอ
เนี่ย เอาไปดูเมนูไหม ไปดูเฉยๆนี่ไหมล่ะ อาหารตามสั่งก็มีใช่ไหมครับ ไม่มีหมดแล้วเหรอปิดแล้ว
อาหารหมด
แป๊ว
ไปไปกัน
<laughs> ขอบคุณครับขายได้กาแฟได้ไหมตอนนี้ ธรรมดาอาหารปิดกี่โมงอะครับ เย็นๆออกแก๊สหมด อ๋อ อ๋อโอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ ข้างหน้านี่คือวัดอะไรวัดพระธาตุ ช้างค้ำวรวิหารอ๋อนี่ วัดพระธาตุช้างค้ำ ขวามือเป็นวัดภูมินทร์นี่ เดี๋ยวขับหาร้านข้าวก่อนนะ
ตรงไปอ่ะ
ไป ไม่รู้ว่า
น่ะมีไฟอยู่ ไม่ถ่ายรูปเลย
สวยวัดพระธาตุช้างค้ำอ่ะสวย
ซูมช่วยได้อยู่ อันนี้คือน้ำของทางนี่อยู่ โอ้โหตามรอย ถ่ายรูปก็เราเยอะ
เอาละครับร้านอาหารเพียบเลยทีนี้ ร้านค้าก็เพียบเลย ในเวลา 2 ทุ่มตรงนี่อะไรเนี่ย ของหวานป้านิ่ม
ข้าวร้าน
ขวามือนี่เป็นไง ไหนสอดส่องสายตาเข้าไปสิ
ไป
นะน่าจะเป็นตลาดนะตรงนี้นะ
ตลาดสดเหรอ
เออใช่เลยเนี่ย
มันจะมีข้าวให้นั่ง เออ แจกหมดเลยนะวันไหนจะรู้ว่าเขาจะรอ เนาะ
มีดอกไม้ถวายด้วย
เออมีแต่ของ
ตลาดสด
มีแบบ
ต้องลองดูอ่ะ
เออแต่
เทศบาลเมืองน่าน สาย นั่นไงเพียบเลยจะเอาอะไร <laughs>
เอาอะไร ไม่
นี่ไงขวามือเนี่ยผัดไทยวาสนา
เก็บวัน
ไม่มีเช่นเคยคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ลองวนต่อไป ร้านขายหมูเหรอ ตอนนี้คือ ข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ร้านอาหาร ชมน่าน ลองไปดูที่นั่นน่ะที่ไฟเยอะๆน่ะน่าจะมีนะ หัว
มันมาแต่ร้านอาหารน่ะ เดี๋ยว หลัง บอกเดียว
บ่อเกลือ 1169
ว่าหน้าหมูค่ะ ทุกอย่าง
ต้องขับเลาะริมแม่น้ำน่านแล้วตอนนี้
ว่าส้มตำน่าจะมีแถวๆ
โอ้บรรยากาศดีนะ
รู้สึกกลัว กระทะอะไร มีความหมูกระทะ
อ้อมดาวริมน้ำ หมูกระทะ
นะ
นั่งกินชิวๆริมน้ำ
แบบไม่มีแบบ
นี่อะไรอะร้านอะไรเนี่ย
อันนี้แต่แพง เสียชื่อ ฝั่งริมน้ำเสียแค่ของกินพวกส่วนอาหาร ไม่มีหรอกแถว
มีแต่ร้านอาหาร โอ้ย <laughs> นี่ไง
นี่ไงตำสั่ง เปล่า ผลไม้อะไร
ผลไม้ นั่นไงก๋วยเตี๋ยวของคุณน่ะ
เดี๋ยว
เออ ก๋วยเตี๋ยวยามแรง
ข้ามมาฝั่งนี้ เยอะ จอดตรงนี้
หมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ
บอกว่าอะไร
หมดแล้วเจ้า บอกว่ามาเร็วกว่านี้หน่อย
อ่า รู้ละ
<laughs>
ไป
วนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ จะมีอะไรกินไหม ก็ต้องลุ้นต่อไป
แต่ว่า
โอ้ร้านอาหารทั้งนั้นเลย ร้านอาหารร้านเหล้าทั้งนั้นเลย เมนูอีสาน นั่นไงกินส้มตำไหมล่ะ มีอยู่นั่นน่ะ ไม่แพง 50-60เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะกินที่นี่แหละเอาไหม มีอาหารตามสั่งไหมครับ
สั่งอ่ะ
กินนี่แหละซื้อไปทำไมอ่ะกินนั่งกินริมน้ำเลย
จอดข้างใน
อาหารก็ไม่แพงส้มตำแค่30เอง อ๋อโอเค เออ
ที่แค่
นั่งตรงนี้ก็จะเห็นวิวแม่น้ำน่านเลยนะครับ ยกเก้าอี้สูงขึ้นมา น้ำน่านมันแห้งมากเลย น้ำแห้งมากเลย
มันก็เท่านี้แหละ
เฮ้ยจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้สิ มันน้อยเกินไปอ่ะ
มาตอนนั้น มาตอนนั้นเลยแห้งกว่านี้อีก
เออน้อยเกินไป
มันไม่น้อยหรอกตอนนั้นน่ะน้อยกว่านี้อีกตอนนั้นมีคนเดินลงไปข้างล่างเลยอะเดินลงไปตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาแค่นี้
เมนูวันนี้มีอะไรบ้าง ผัดเผ็ดหมูป่าไข่เจียว ส้มตำของคุณอะไรอ่ะ ปลาคังเหรอ
ผัดเผ็ดปลาคัง
ฮะ
ผัดฉ่าปลาคัง
อ๋อโอเค ครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะก็เป็นวัดภูมินทร์นะฮะก็ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะฮะเป็นวัดที่ อยู่คู่กับเมืองน่านมานานนะฮะแล้วก็ เป็นวัดที่สวยงามนะฮะข้างในจะเป็น ภาพวาดนะที่ ร่ำลือไปทั่วโลกนะฮะที่เขาเรียกว่ากระซิบรัก อะไรกระซิบรักบรรลือโลกนะฮะเนี่ยข้างในนี้นะฮะแต่ก็เปิดเฉพาะกลางวันเท่านั้นนะฮะก็ใครที่มาก็เข้ามาชมได้นะฮะ กระซิบรักเมืองน่านนะวัดภูมินทร์นะ วัดภูมินทร์จังหวัดน่านนะฮะ ถัดจากวัดภูมินทร์นะฮะที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะก็คือเป็น วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะฮะก็เป็นวัดที่ สวยงามอีกวัดหนึ่งนะฮะแล้วก็คู่บ้านคู่เมืองของชาวน่านมาเป็นระยะเวลานานนะฮะก็ ใครที่มาช่วงกลางวันก็เข้าไปชม พระอุโบสถข้างในได้นะฮะแต่ผมไม่มั่นใจว่า ข้างในพระอุโบสถนั้นมีจิตรกรรมหรือว่าอะไรที่แสดงอยู่นะฮะใครที่เคยมาหรือยังไม่เคยมาก็ลองเข้าไปดูฮะพอดีผมมาช่วงกลางคืนนะฮะก็ได้ถ่ายรูปบรรยากาศช่วงกลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะโอเคครับผม